โอเคครับ ก็ได้เวลาบวกกันแล้วนะฮะ <laughs> นะ โอเคนะ เราจะได้บุก Fortress กันที่แรกนั่นเองนะฮะ ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะ co-op กันได้หรือเปล่านะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้นี่ผมจะลุยเดี่ยวเลยนะฮะ มาเฮกระสุนแม่งไม่ต้องเติมมันแม่งหรอกครับ แค่ reload กระสุนก็พอละ <laughs> โอเค อีก700กว่าเมตรนะครับ ตอนนี้ก็นะ fast travel มาแล้ว สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ อยู่ในเกม Far Cry 4 part ที่หาอะไรก็ไม่รู้นะฮะขี้เกียจนับนะฮะ ตอนนี้ ไปแล้ว yeah Fortress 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 เจ้าโอเค 700กว่าเมตร ต้องใช้เส้นทางแบบปกตินะฮะตอนนี้ แต่พอไปถึง New Fortress ก็จะ lag นิดหน่อย นั่นไงชิบหายละ โอ้โห ต้องปล่อยให้มันโหลดก่อน
You know what pisses me off, you guys? I'm really mad. I'm sorry. I usually am in a good mood, but
เห็นไหม เห็นไหมครับ <laughs> ผมก็งงอยู่ ทางนี้มันจะมีสะพานนะฮะ ถ้าจำไม่ผิด นะ แมปมันก็ไม่ได้โหลดนะฮะ มันต้องให้มันโหลดสักหน่อยละ คือสะพานมันก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะ โหลดนานทำมะเขืออะไรก็ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวผมขอคัดไปถึงจุดเป้าจุดหมายปลายทางเลยนะฮะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา โอเคอะ เป้าหมายอีก100กว่าเมตรนะฮะ
Another truck destroyed. Well done, brother. The army is starting to feel what we've endured for years.
โอเค เอาไอ้เดี่ยวเอ้ยพอกูจะบวกนี่ก็ ไอสัตว์ เข้ามาเสร็จปุ๊บไม่เจอใครเลยเอ้ยเจอวะ ตัวหนึ่ง แต่เขาบอกว่ามี อาราม2ที่วะ ต้องรอก่อน โอเค เดินเข้า โอเค เรียบร้อยเข้ามาเรียบร้อย มีพล sniper อยู่คนหนึ่งนะ แต่ดูเหมือนจะไม่ต้องใส่ใจอะไรมันมาก
If this shipment doesn't make it in the next 20 minutes, I'm death's door.
โอ้โห เอา เอา โอ้โหไอสัตว์ ชิบหายละ พ่อมึงตาย
Hold tight. We're coming.
I'm going to ventilate your skull. Kill every last one of them! I'm on the machine gun! Okay! Cover me!
อย่า
You there! Stop! Stop!
โอเค มึงต้องการอย่างนี้ใช่ไหม มึงวันใช่ไหม ไปเลย
Cut them down! Move faster!
โอเค
We're coming to you on foot.
Waste them!
โหไอสัตว์ โอเค แตกแล้วอันหนึ่ง โอเค
Can't believe I lost him. I just stopped looking. Hiding! Okay, I'm going to shoot your face off!
ไอสัตว์
We're coming in from the air.
โอเค เหลืออีกไม่ไกลเหลืออีกไม่ไกล พอตรงนี้สินะ แต่ดูเหมือนว่าศัตรูจะยังไม่หมด ตรงนี้มีอะไร มันเลยกูตอนนี้เพลงแม่งได้อารมณ์มาก โอ้โหไอสัตว์ เอาละ อย่าไอสัตว์ โอ้ย ที่มี RPG เว้ย เทคดาวไม่ได้ โอ้ยชิบหาย กูยังรอดอยู่เหรอเนี่ยไม่น่าเชื่อเลย โอ้ยยังยิงไล่ตามกูอยู่นั่นแหละ โว้ ทางเข้ากูเมื่อกี้อยู่ไหนล่ะ ไม่ใช่ว่ากูต้องอ้อมนะ อ๋อยังเห็นกูอีก อยู่ไกลเกินกูบวกยาก หายเอ้ยหลบก่อนก็ได้ ไป ได้เลย โอ้ขึ้นมาเลย โอเค แล้วกูก็ไม่เคยได้ขึ้นฮอเลยสักครั้ง
I'm gonna find you, Vale.
แล้วกลับมาตรงที่จุดเริ่มต้นเนี่ย
You want to hide? No chance. I will find it.
เดี๋ยวรัชเลยนะ
He might try to ambush us.
เดี๋ยว อีกตัวหนึ่งน่าจะอยู่ด้านบนวะ เอาเห็นละ อย่าหนีไม่รอด หนีไม่รอด เอาละ มาเลย โอ้ยเดี๋ยว ขอถอนคำพูด มีโมโลทอฟ มาแล้วมาทำว่าสาระเล่น โอ้ยสัตว์ โอเค โอเค เอาเดี๋ยว เต็มหลังกูเลยสิ คือ สัตว์ โอ้ย ในสุดฐานที่มันก็เป็นของกูจนได้กว่าจะยึดเสร็จเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็จะไม่โดนโจมตีโดยไอ้พวกหานั่นอีก
With Noor gone and her stronghold under our control.
โอเคหุบปากซะเปล่า กูจะขายของ Yeah. โอเค
The army's presence in the south is weakened. Well done, son of Mohan.
โอเค ปล่อยให้เขาโดนอันนั้นละกันนะ
Save me, please.
หุบปากนะโอเคครับสำหรับ part นี้นะฮะก็จบไปเพียงแค่นี้นะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ลาก่อย